เอา คนก่อนเอา หัวเอา ครับโมโหพี่น้อง สวัสดีครับผม วันนี้ออกมาต่อหนึ่งครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนครับผม ขอมาให้กำลังใจครับ เจออาจารย์จะมาจากไสก็หึออมหน่อยเนาะ อาจารย์ยังครับ
ยันเด็บ
อาจารย์เดชหัวคือผู้หญิงคือหุ่นซื่ออยู่เว้ยในยูทูบแม่นบ่ มีบ่
บ่มีเลย
แม่นบ่ เพิ่นมานะครับผม จัดไปหนึ่งแต้มนะครับ เสาร์นี้ วันนี้ก็มาพร้อมกับกำไรครับผม กำไรขึ้นอยู่ต้นเผาครับ อาจารย์ดีเพิ่นจัดไปเลยครับผม ลูกหมานหม้อเสียงใหญ่ เสียงใหญ่แห้ง งามไปเลยเนาะ นกตัวนี้ว่า สวยบ่ ขาคือเบิ่งดูมีหยังดีบ่ โอ้มีบัวแต้มอยู่พี่น้อง บัวแต้มน้อยๆสองสามเส้นครับ วันนี้มาสองต่อครับผม โอ่งแก้วตัวหนึ่งครับผม โอ่งแก้วก็ต้องดึงครับ บางทีมันข่อยมันนั่นนะมันลงนะ มันทายคนนะ ตามรุ่นมั้งครับผม จะได้กำขาคืออาจารย์เลยบ่ครับ นกต่อกันครับผม พะเนียดไผน้อนี่คืองามไผน้อ พี่เนี่ยเทศเองบ่
เนี่ยซื้อน้ำ บอกต้อมกัน
บ่ บักเสียงใหญ่บอกมาซ้ำ
โอ้ยร่องขึ้นอีก
ขึ้นไหมนี่ขึ้นมองเก่านี่แหละ ขึ้นรถ
เสียงตรง ตรงอยู่เนาะ
ขึ้น ขึ้น เดี๋ยวไปเอารถมาถือเด้อ ขอยยานนั้นบอกมานะ จานเทปกำลังขึ้นครับผม จานเดียบหมานไปหนึ่งแต้มครับผมขี่รถมาพอกันพอดี บอกมาซับบักเสียงใหญ่นี่คิดว่าเนาะ
จังหวะ
เสียงมันเป็นลูกต่อเจ้าเว้ย
ลองมันก่อน
ลองเบิ่ง เจอนกหมานมันก็สิออกมาน่ะ ครับผม มีซื้ออยู่เนาะนกตัวนี้เนาะ น้อยๆดีเนาะพะเนียดนี่พอดีพอดีเลย
ผมมักทั้งนี้แหละมัน
แม่นกระทัดรัดมันสุ
หลายกับ ขึ้นยาก
ยัดขึ้นยากเนาะ มันข่อยยังใหญ่อยู่เลย ครับผมรอลุ้นมั้งครับผม ครับอาจารย์เดียบหมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อาจารย์เดียบหมานอีกแล้วครับไปชมตัวเลยครับ เสียงใหญ่อยู่ไหนพี่น้อง อุ้ยคาล่มครับตัวนี้ คาล่มครับ อาจารย์เดียบหมานอีกแล้วครับผม เอาพี่เอาพี่ อาจารย์เดียบหมานนี่นะครับผม นกลูกบ่ คืออยู่นกลูก แม่นบ่
เลี้ยงลูกบ่
เลี้ยงลูกก็ปล่อยตัวน่ะ <laughs> ไปอยู่ พี่พิงดิ นะครับผมอาจารย์เดียบโอ้หมานครับนกตัวนี้โอ้ยหมานครับผม ถ่ายแต่ของเพิ่นนี่นะครับ ของเจ้าของคือประมาณเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้สวยสวยสวยเฮ้ย โอ้แมน นกลูกตัวนี้
เห็นไหม
นกกำลังเป็นบ่าว เอาเอาเอาออก โอ้อาจารย์เดียบหมานครับผม ส้มโตครับผม ใช่ใช่ไปคุณบอก ไปรถบ่ โอ้นกต่อหมานครับ นกตัวนี้ บ่ขายบ่เนาะ มันบ่เปลี่ยนตัวไปเลยบ่เนาะ
ตัวนั้น
ฝ่าเขาฝ่าหรือว่าปลด เอาคืนอีกดู กำได้สิดึงเสียงใหญ่เข้าร่มเลยว่าน้อพี่น้องเอ้ย แต่บุกอุ้งก็ยัง คือเงียบไปแล้วพี่น้องเห็นคู่ว่าหัน มันนะครับผม มันนะครับ ทายตะกุ้งเพิ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ ของเจ้าของบ่เหยียบเลย ไม้สวนมะพร้าวครับผม บักเสียงใหญ่ข้าร่มอยู่ในนี่พี่น้อง มันบ่ยอมออกมาเลย กำไรกำลังดึงอยู่พี่น้องพูน ยังประตูอยู่ทางพุ่น น่ะ
ตัวนี้ก็ตกไงเนาะเสียง
โอ้หมานไว้นกตัวนี้ ติดตามรุ่นต่อไปครับผม จานนี้ขึ้นใหม่ที่3ครับผม ขึ้นส่งไปทั้งผุนเลย ต้นสักนี่ ฝ้าวคืนมันจะเห็น นั่นละ ติดตามรุ่นของอาจารย์เดมครับผมวันนี้ ใหม่ที่3ครับ3ตัวแล้วครับผมเสียงใหญ่ข้าร่มพี่น้อง ดูดิดูดิ ว่าแล้วขี่ไปมันสิโดดยังไง
อืม
สวยอยู่ครับผมรูปรอยอยู่ เอาแก้วมาเบิ่งดู จัดไป3แต้มครับอาจารย์เดชหมานสุดๆครับผม มาเจอหนุกหมานพี่น้องเอ้ยบอกโอ้ก็กำไรบ่ได้หยังเลย เจอหนุกหมานเอามาให้บ่
เนี่ยไม้หัวไปก่อน
มาให้บ่วะ
มันพวกมาจากพุ่นบ่ฮะ
พวกไร บักนันละมันอยู่ดง
ว่าอยู่ในน่ะ
แม่น ไม้ว่ะพี่น้องเลี้ยงมาสั่นตัวนี้ <laughs> ขาวก็งามครับพอแล้วเฮ็ดได้ซ้ำนั้น บอกแล้วว่ามันสิ โดดแต่ยังวะ
บักตัวทั้งนี้นี่เนาะเห็นไหม
น่าจะตัวทั้งนี้แหละ โมหายเลย จานเดียว
นกบ้านกเจ้าบ่
ขอ หางจักเส้นนะนับมึง เสียงใหญ่เข้าลมพี่น้อง จานเดียบจัดครับมื้อนี้ มันครับนกต่อตัวนี้
ไปขนาดนี่บ่
ตัวแดกบัวแต้มตัวนี้เสียงใหญ่เข้าลมพี่น้อง
5 6 7 8 9 10
12
11เท่าไหร่
12เหรอ ครับ เก็บเก็บ จานเดียวยกมือนะครับผม ยกมือดู สุดยอดเลยอาจารย์เดชมือนี้ ครับผมคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้นะครับผม ทายลูกหมานครับมือนี้ ลูกเจ้าของหมอหมานเลยพี่น้อง สวนเผาครับผม ครับคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยพี่น้องเอ้ย ทายนกหมานครับวันนี้ สวัสดีครับ